ชินปัญชราปริตังมังลัคตุสปทา สวัสดีครับสถาบันโลกพระเครื่องไทยนานาชาติผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่น พระสมเด็จชุดนี้ก็ยังคงอยู่ที่พระสมเด็จที่ท่านพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านสร้างในคราวฉลองสมณศักดิ์ที่ พระ เทพกวี ในปี 2397 เป็นพิมพ์ เส้นด้าย บางท่านก็จะรู้จักพิมพ์เส้นด้ายเฉพาะบางขุนพรหม แต่ นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังในพิมพ์เส้นด้ายที่สร้างในคราวฉลองสมณศักดิ์ พระเทพกวีในปี 2397 นำบล็อกพิมพ์เส้นด้ายซึ่งหลายๆคนรู้เฉพาะบล็อกบางขุนพรหมมาสร้างเป็นวัดระฆังแจกกับเจ้าขุนมูลนายและผู้ศิษย์ที่ใกล้ชิดโดยมีการลงรักปิดทองเป็นชุดเดียวกันกับ องค์ก่อนๆที่ได้ให้ดูไปแล้ว ทำไมถึงว่าเป็นชุดเดียวกันดูจากเนื้อลัก ดูกับการปิดทองทั้งแผ่นการชุบลักลักษณะการกร่อนของลักเหมือนกันทุกประการกับชุดก่อนหน้านี้และเป็น เชื่อได้ว่าเป็นพระที่สร้างพร้อมกันทั้งชุดทั้งทุกๆบล็อกที่ อาจารย์แจ็คกี้ให้ดูเป็นวิทยาทานว่าพิมพ์เส้นด้ายเนี่ยอยากให้ท่านดูว่าพิมพ์เส้นด้ายเนี่ยมันจะโยไปทาง ข้างนี้จะสูงกว่าด้านนี้นิดนึงนะครับ เนี่ยด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้เป็นโยเป็นลักษณะโยแบบนี้เลยนะนี่คือพิมพ์เส้นด้ายเป็นของบางขุนพรหมหรือของวัดระฆังก็ไม่ต่างกันแล้วพระเกศท่านจะตรงขึ้นไปแบบนี้เป็นแท่งแบบนี้ ไม่ต่างกันนี่คือพิมพ์เส้นด้ายของวัดระฆังสร้างในคราวฉลองสมณศักดิ์ที่ พระเทพกวีปี 2397 ให้กับเจ้าขุนมูลนายและศิษย์ผู้ใกล้ชิดมีการชุบลักและปิดทอง ก่อนแจกจ่ายทุกองค์นะครับให้ดู เป็นวิทยาทานเพราะว่าหลายท่านไม่รู้จักว่าสมเด็จวัดระฆังชุดนี้ ทำไม ถึงเป็นพิมพ์เส้นด้ายเหตุไฉนถึง เป็นของวัดระฆัง เพราะว่าบล็อกท่านแต่ก่อนเดิมนั้นท่านไม่ได้ทำมีการทำลายบล็อกเหมือนทุกวันนี้นะครับท่านจะใช้บล็อกในสร้างพระในโอกาสต่างๆไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆไม่ได้ว่าจะต้องสร้างเสร็จแล้วทำลายบล็อกเหมือนปัจจุบันซึ่งมีการ ทำเลียนแบบค่อนข้างเยอะในอดีตมันไม่มีการสร้างพระเพื่อเลียนแบบเพราะถือว่าเป็นของบาปของ อกุศล ของคนอกุศลทำกัน นะครับนี่ก็ต้องเข้าใจก่อนท่านถึง นำบล็อกไปสร้างที่วัดนั้นวัดนี้ ได้ ลักษณะพิมพ์เส้นด้ายดูนะครับ เหมือนกันทุกประการนะครับแต่องค์นี้จะดูใหญ่กว่าหน่อย ดูพระพักตร์จะใหญ่กว่าครับแต่ด้วยอาจจะการกดนี่แต่พระเศียรก็จะขึ้นตรงไปอย่างนี้ชี้ไปอย่างนี้ ครับนี่เท่ากันนะครับนี่คือพิมพ์เส้นด้าย ดูที่ฐานเอาตรงนี้จะติดเป็นโค้ง นี่ติดเป็นโค้งตรงนี้จะไม่ติดสังเกตเอานะครับพิมพ์เส้นด้าย ทุกคนต้องสังเกตเอาด้าน เข่าด้านนี้จะสูงกว่าด้านขวาด้านซ้ายของด้านซ้ายองค์พระนี่จะสูงกว่าด้านนี้นิดหนึ่งนะครับสูงกว่านิดหนึ่งสังเกตเอานะครับสังเกตเอานะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายสร้างในคราวฉลองสมณศักดิ์ที่พระเทพกวีปี 2397 สาเหตุที่อาจารย์แจ็คกี้การันตีได้อย่างชัดเจนเช่นนี้เพราะว่าก็บอกใน EP ก่อนๆแล้วว่า เนื่องจากได้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน ตรวจสอบเช็คสอบให้ในทางจิตแล้ว อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพื่อบางท่านจะปรามาสกับพระที่สมเด็จมันก็อาจจะ เป็น อกุศลติดตัวท่านเองนะครับท่านไม่ควรจะปรามาสกับพระสงฆ์องค์เจ้า อันนี้สำคัญนะครับพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายในคราวฉลองสมณศักดิ์ที่ พระเทพกวี หวังว่าจะได้ประโยชน์กับทุกท่านหวังว่าเมื่อทุกท่านเห็นพระชุดนี้แล้วจะ รักษาเป็นมรดก สู่ตนเองสู่ครอบครัวภาวนา นะครับภาวนาเพื่อ เป็น ปฏิทานแก่ตัวเอง ขอได้ไหว้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณย่อมปรากฏให้เห็น หากสำหรับผู้ที่ศรัทธาและเชื่อมั่นในพระ เครื่องของพระแม่ครูบาอาจารย์ ชินปัญชรปริตังมังและขสุสัพทาขอ ทานมัยนี้ของผู้ข้าจงสำเร็จประโยชน์ต่อผู้ข้าและทุกท่านที่กัลยาณมิตรทุกท่าน ขอบพระคุณและสวัสดีครับทุกท่าน ที่ติดตามสถาบันพระเครื่องไทยนานาชาติมาโดยตลอด ขอบคุณครับ